ผมลองมาหลายอย่างแล้วไม่เห็นผลเลยครับ เสียเงินไปเปล่าๆผมอยากได้ของที่มันแรงๆ ก็มีแต่งั่งอุตคุดของหลวงปู่สวงรุ่นนี้ครับ ที่ใช้แล้วได้ผลจริง แล้วเวลาที่มันไปหาชายชู้ มันเห็นหน้าชายชู้น่ากลัว แปลกๆ เหมือนผี แล้วก็มีกลิ่นเหม็นที่ตัวทำให้มันรู้สึกเกลียดหงุดหงิดเวลาเข้าใกล้ จนมันคิดถึงบาปกรรมที่มันเคยคิดนอกใจผมครับ มันเลยสารภาพทุกอย่างเอง โดยที่ผมยังไม่ได้ถามอะไรเลย กลับตัวกลับใจคิดได้แล้วมาขอโทษกับผม มาสารภาพผม ขอให้ผมยกโทษให้ ทุกวันนี้ตั้งแต่ใช้งั่งก็มีแต่เรื่องดีๆเข้ามา ทั้งเรื่องโชค เรื่องงานก็ง่ายขึ้นครับสาวๆเข้ามาเพียบแบบไม่หยุดหย่อนเลยครับ ผมเจอกับตัวเลยครับ งั่งรุ่นนี้ ผมคบกับเมีย10 กว่าปีแล้ว ช่วงหลังนี่ทะเลาะกันบ่อยมาก เธอไม่ค่อยสนใจ ไม่ค่อยพูดคุย ไม่ค่อยดูแลผมเหมือนเมื่อก่อน จนผมรู้สึกได้ และนี่ผมก็ยังสงสัยว่ามันมีชู้ แล้วมีหลายคนเคยเห็นว่ามันไปกับผู้ชายด้วย ผมอุตส่าห์ทำงานหาเงินเลี้ยงได้เท่าไหร่ก็ให้มันใช้ แต่ลับหลังมันกลับเอาไปใช้กับคนอื่น มันไม่สนใจผม มันไม่รักผมแล้ว จนผมเลยต้องตัดสินใจพึ่งของพวกนี้ครับ พวกเครื่องรางของขลัง ผมลองมาหลายอย่างแล้วไม่เห็นผลเลยครับ เสียเงินไปเปล่าๆผมอยากได้ของที่มันแรงๆ แต่ก็ไม่อยากทำร้ายมัน เพราะถึงยังไงผมก็ยังรักมัน ยังอยากให้โอกาสมันอยู่ พวกน้ำมันพรายหรืออินคู่ถึงจะดูแรงน่ากลัวเกินไป ตอนแรกผมก็กลัวว่ามันจะเข้าตัวไม่เป็นตัวของตัวเอง แต่ผมก็ยังใช้ แต่สุดท้ายมันก็ไม่ได้ผลอยู่ดี ก็มีแต่งั่งอุตคุดของหลวงปู่สวงรุ่นนี้ครับ ที่ใช้แล้วได้ผลจริงเป็นสายขาว และไม่มีอันตรายเข้าตัวด้วยครับ ผมสั่งมาบูชาพร้อมกับคัมภีร์สะกดจิตเล่มนี้ครับ ในนี้มีทั้งคาถาแล้วก็วิธีใช้ตั้งแต่บทเบาๆ ไปจนถึงบทแรงๆครับที่ผมสั่งมาใช้เพราะผมอยากให้มันกลับมารักผมนะครับ พอใช้ไปได้ไม่เกิน 7 วันก็มีเรื่องแปลกเกิดขึ้นครับ อยู่ดีๆเมียผมก็มาสารภาพกับผมว่ามีผู้ชายมาจีบมัน และเคยไปเที่ยวด้วยกัน 2-3 ครั้ง มันยอมรับว่ามันคิดจะนอกใจผมจริงๆ เพราะผู้ชายคนนั้นมีทั้งเงินมีทั้งรถทำให้มันสบายได้ แต่มันกลับตัวกลับใจคิดได้แล้วมาขอโทษกับผม มาสารภาพผม ขอให้ผมยกโทษให้ ตอนแรกผมก็ไม่คิดนะครับ ว่าเป็นเพราะงั่งที่ผมบูชาอยู่ คิดว่าเป็นแค่เรื่องบังเอิญ แต่ถ้าถามผมว่าทำไมมันถึงกลับมาผม ทั้งที่ผู้ชายคนนั้นมันมีมากกว่าผม เมียผมมันเล่าว่ามันรู้สึกแปลกๆ มันฝันว่าผมทิ้งมันไปทุกคืน ฝันเห็นผมมีคนอื่น แล้วมันก็ทำใจไม่ได้ แล้วเวลาที่มันไปหาชายชู้ มันเห็นหน้าชายชู้น่ากลัว แปลกๆ เหมือนผี แล้วก็มีกลิ่นเหม็นที่ตัวทำให้มันรู้สึกเกลียดหงุดหงิด เวลาเข้าใกล้ จนมันคิดถึงบาปกรรมที่มันเคยคิดนอกใจผมครับ มันเลยสารภาพทุกอย่างเอง โดยที่ผมยังไม่ได้ถามอะไรเลย ผมเลยมั่นใจว่าเป็นเพราะงั่งของหลวงปู่สวง แล้วก็คัมภีร์ที่ผมสวดอยู่ทุกวันนี้แน่เลยครับ เพราะไม่มีอื่นใดที่ทำให้เกิดเรื่องแปลกๆแบบนี้แน่นอนครับ ทุกวันนี้ตั้งแต่ใช้งั่งก็มีแต่เรื่องดีๆเข้ามา ทั้งเรื่องโชค เรื่องงานก็ง่ายขึ้นครับ จากที่ผมเจอมากับตัว ผมขอยืนยันเลยนะครับ ว่ารุนแรงสมคำล่ำลือจริงๆครับ และเท่านั้นยังไม่พอนอกจากเมียผมจะกลับมาแล้ว แล้วช่วงที่ผมใช้ไอ้งั่งอยู่นั้น ก็มีสาวๆเข้ามาเพียบแบบไม่หยุดหย่อนเลยครับ